เดี๋ยวเราจะมาทำรีวิววิธีการประกอบปั๊มชนเครื่องเบนซินนะฮะ วิธีการประกอบนะฮะก็คือด้านนี้จะเป็นด้านในนะฮะก็คือให้ไว้ด้านล่างนะฮะไอช่องที่เป็นรูนี่นะครับให้ไว้ด้านล่างเวลาน้ำรั่วให้น้ำไหลลงนะฮะ เดี๋ยวจะประกอบไปดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นน็อตนะฮะน็อตยึดนะฮะควรให้ดูประเก็นนะฮะอย่าให้ประเก็นหายนะครับประเก็นหายน้ำจะรั่วนะฮะ ใบพัดนะฮะวิธีการใส่ใบพัดนะฮะต้องใส่ลิ่มเข้าไปก่อนนะฮะ ใส่ลิ่มเข้าไปนะฮะแล้วก็ให้รูลิ่มของเพลานะฮะอยู่ด้านล่างนะวิธีการใส่จะได้เวลาใส่จะได้ไม่ร่วงออกจากนั่นนะฮะ การใส่ฝาครอบคันท้ายนะฮะ ดูประเก็นด้วยนะฮะใส่ประเก็นให้ตรงเบ้านะฮะให้ตรงร่องของนั่นนะฮะไม่งั้นน้ำจะรั่วแล้วทำให้น้ำไม่ขึ้นนะฮะ ประเก็นนะฮะ ดูนะฮะให้มันอยู่กับที่นะฮะ วิธีการใส่ก็คือให้ร่องนะฮะให้ตรงร่องกันนะฮะให้ตัวนี้อยู่ด้านกลางนะครับ จะได้ ไม่ตัวนี้ไม่หมุนได้นะไม่หมุนตามน้ำนะฮะเวลาปั๊มดึงนะฮะ เวลาปั๊มทำงาน